เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันนัดต่อไปของทีมเรา ซึ่งมีโปรแกรมสำคัญต้องบุกไปเยือนถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คของทีมแกร่งอย่างทางสาริกาดงนิวคาสเซิลในเกมพรีเมียร์ลีก หลังจากทางทีมของเอ็ดดี้ฮาวเองเพิ่งเจอทีมแชมป์เก่าอย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดับซ่ามาแบบหมาดๆ1-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้ทีมของเราจะขาดทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาที่โดนใบแดงแบบช็อกโลกในเกมกับทางบอร์นมัธแต่ทางเยอร์เก้นคล็อปก็ได้เปรยเอาไว้แล้วหลังเกมว่าพวกเขากำลังพิจารณาถึงการยื่นอุทธรณ์ใบแดงดังกล่าวหลังทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่ามันเป็นการลงโทษที่รุนแรงเกินกว่าเหตุของทางผู้ตัดสินทำให้เรายังมีลุ้นจะได้นักเตะกลับมาทันในการปะฉะดะกับทางนิวคาสเซิลดังกล่าว ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Chronicle Live ก็ได้ระบุว่าทางฝั่งของนิวคาสเซิลเองก็มีเรื่องให้ต้องปวดหัวสำหรับเกมนัดต่อไปโดยเช่นเดียวกันกับปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะคนสำคัญของพวกเขา นั่นก็คือในรายของทางโชรินตันที่ได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามกลางคันในช่วงครึ่งเวลาหลังของเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดทางเอ็ดดี้ฮาวเองก็ออกมายอมรับว่าเขายังไม่ทราบอาการที่แน่ชัดของทางโจรินตันเหมือนกันว่าจะหนักหนาเพียงใดทำให้ต้องมาลุ้นอาการของนักเตะด้วยเช่นเดียวกัน ผมเองก็รู้เท่ากับที่พวกคุณรู้มานั่นแหละผมไม่ได้มีข้อมูลอะไรไปมากกว่าพวกคุณเลยนะฮาวกล่าว ในตอนที่เขาเดินออกจากสนามมาการเคลื่อนที่ของเขามันดูไม่ดีเอาเสียเลยผมก็ได้แต่หวังว่าเขาจะโอเคนะ ไหนๆก็ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันนัดต่อไปของทีมเรากับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้ยังคงอยู่กับความคิดเห็นของนักเตะจากพวกเขาอีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นทางครีเรียนทิปเปียแบ็คขวาตัวเก่งของพวกเขากันบ้างเมื่อเจ้าตัวได้ไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษและเขาก็ได้ถูกสอบถามความคิดเห็นส่วนตัวว่าสนามใดคือสนามแข่งขันที่มีบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดเท่าที่เขาเคยประสบพบเจอมาหากไม่นับทางเซนต์เจมส์ปาร์คที่เป็นรังเหย้าของพวกเขาเอง นั่นทำให้ทางคริปเปียออกมายอมรับกลับมาแต่โดยดีเลยว่ามันจะต้องเป็นสนามแอนฟิลด์ที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและกลุ่มแฟนบอลที่หามีใครเสมอเหมือนไม่ ทั้งนี้ตัวของทริปเปียร์เองเคยบุกมาเยือนที่สนามแอนฟิลด์ของเราแล้วร่วมกับ 4 สโมสรที่แตกต่างกัน ได้แก่ทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและกับอีก 3 สโมสรอดีตต้นสังกัดเก่าของเขา ไม่ว่าจะเป็นทางเบิร์นลีย์ ท็อตแนมฮอสเปอร์ และแอตเลติโกมาดริดแต่เขาสามารถบุกมาคว้าชัยชนะที่รังเหย้าของทีมเราได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น กับทางตราหมีย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อฤดูกาล 2019 ถึง 2020 หากถามว่าสนามไหนในเวทีพรีเมียร์ลีกที่มีบรรยากาศที่สุดยอดมากที่สุดในเชิงของแฟนบอลแล้วล่ะก็ ผมก็คงต้องยอมรับเลยว่ามันคือสนามแอนฟิลด์ของทางลิเวอร์พูลนะ ทริปเปียร์กล่าว ผมเคยลงเล่นที่นั่นมาแล้วหลายเกมมากๆ และหลายนัดในจำนวนนั้นก็เป็นเกมซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งด้วย คุณจะเห็นได้เลยว่าแฟนบอลของลิเวอร์พูลนั้นสุดยอดมากๆ ทุกครั้งที่ผมต้องบุกไปเยือนที่นั่น มันก็ให้กับความรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นสถานที่ที่มีศัตรูอยู่รายล้อมรอบตัวคุณ แต่ในขณะเดียวกันผมก็สนุกกับมันเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวของนักเตะใหม่ป้ายแดงของทีมเรา อย่างทางวาตารุเอนโด ห้องเครื่องทีมชาติญี่ปุ่นกันบ้าง เมื่อเขาเพิ่งย้ายจากทางม้าขาวสตุตการ์ดมาร่วมทีมของเราแบบสดๆร้อนๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยสนนราคา 19 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 16.2 ล้านปอนด์ โดยเจ้าตัวเซ็นสัญญายาว 4 ปีด้วยกัน ขณะเดียวกันเขาก็ได้โอกาสลงประเดิมสนามเป็นเกมแรกในฐานะนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลในเกมที่เราคว้าชัยชนะเหนือทางบอร์นมัธ 3-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย ล่าสุดตัวของเอนโดเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง The Athletic สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษถึงการย้ายทีมในครั้งนี้ และความตอนหนึ่งระหว่างการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวนั่นเอง เจ้าตัวก็ได้ยอมรับว่าเขามีการปรึกษากับทางทาคุมิ มินามิโนะอีกหนึ่งอดีตนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นของทีมเราที่มีดีกรีผ่านการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับทีมของเยอร์เกนคล็อปมาแล้ว เขาได้ใช้ข้อมูลดังกล่าวเข้ามาประกอบในการตัดสินใจ เช่นเดียวกันกับการโทรศัพท์ไปปรึกษาทางทาเคฮิโร่ โทมิยาสุปะกะหลังเพื่อนร่วมชาติที่ในตอนนี้ก็กำลังลงเล่นให้กับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกของเราด้วย จนกระทั่งท้ายที่สุดเขามีความมั่นใจและตัดสินใจย้ายมาลงเอยกับทีมของเราสำหรับการทำตามความฝันของเขาให้กลายมาเป็นความจริง เมื่อวันก่อนโน้นผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทางทาคุมิ มินามิโนะนะเอนโดกล่าว ผมได้สอบถามเขาว่าทีมลิเวอร์พูลนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง นอกจากนี้ผมก็ยังได้พูดคุยกับทาเคฮิโร่โทมิยาสุด้วย ผมได้สอบถามเขาว่าการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนั้นมันเป็นเช่นไรกัน มาพูดถึงเรื่องการซื้อตัววาตารุเอนโดมาเสริมทัพของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับดีลนี้ แต่เป็นในภาพรวมของการเสริมทัพเพิ่มเติมของทีมเรา นับจากนี้ไปจนกระทั่งช่วงปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่เหลือเวลาอยู่อีกแค่ไม่ถึง 2 สัปดาห์แล้วกันบ้างดีกว่า ก่อนหน้านี้ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันไปแล้วว่าลิเวอร์พูลยังไม่ปิดตลาดเพียงเท่านั้นและยังคงมองหามิดฟิลด์ตัวใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอีก ล่าสุดเจมส์ เพียร์สเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic ก็ออกมาให้ข้อมูลเสริมในประเด็นนี้ว่าคนที่จะย้ายตามเข้ามานั้นจะไม่ใช่มิดฟิลด์ที่ถนัดแต่เกมรับเพียงอย่างเดียวอีกแล้ว เพราะทางเยอร์เก้นคล็อปไว้วางใจในตัวของเอนโดให้ทำหน้าที่ในจุดนั้นและนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ดาวเตะวัย 30 ปีได้ย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ด้วยสัญญายาวถึง 4 ปีด้วยกัน จากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ลิเวอร์พูลไม่ได้ตั้งใจจะมองหามิดฟิลด์คนใหม่ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการเล่นเกมรับเป็นพิเศษเข้ามาเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้อีกแล้วนะเพียสระบุ นั่นเป็นสัญญาณอีกอย่างที่ส่งมาจากทางตัวของเยอร์เก้นคล็อปเองเลยว่าเขาประเมินฝีเท้าของวาตารุเอนโดเอาไว้สูงมากเพียงใดกันเขาถูกซื้อเข้ามาก็เพื่อเป็นตัวจริงสเตฟาน ไบเซติชจะพร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกในวันเสาร์หน้าหลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บและต้องพักไปยาวนานถึง 5 เดือนดาวรุ่งผู้นี้ก็ถูกมองเป็นตัวเลือกรองลงมาที่เหมาะสมในตำแหน่งนั้นด้วย ดังนั้นสิ่งที่ลิเวอร์พูลยังคงมองหาในตลาดซื้อขายนักเตะก็คือมิดฟิลด์ที่มีฟังก์ชันสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายพวกเขาให้ความสนใจในตัวของไรอัน กราเวนเบิร์ชมาอย่างยาวนานแต่บาเยิร์นมิวนิกก็ยืนกรานมาตลอดซัมเมอร์ว่าเขาไม่ได้มีไว้ขาย แม้กระนั้นเขาก็ตกเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนามในเกมกับแวร์เดอร์เบรเมนเมื่อวันศุกร์เขาได้รับโอกาสลงสนามอย่างจำกัดนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อซัมเมอร์ก่อน หากจุดยืนของบาเยิร์นมีการเปลี่ยนแปลงไปและพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอลิเวอร์พูลก็จะก้าวขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาซื้อตัวนักเตะในครั้งนี้อย่างแน่นอน เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความคืบหน้าในการไล่ล่าตัวมิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาเสริมทัพของทีมเรากันบ้าง มาทางไซมอนโจนส์คอลัมนิสต์คนดังของทาง Daily Mail สื่อแดนผู้ดีก็ออกมาเปิดเผยเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเปิดฉากการเจรจาทั้งการคว้าตัวไรอันกราเวนเบิร์ชของทางบาเยิร์นมิวนิกและชิคดูคูเร่จากทางคริสตัลพาเลซควบคู่ขนานกันไป ลิเวอร์พูลดำเนินการพูดคุยกับทางบาเยิร์นมิวนิกเกี่ยวกับการคว้าตัวไรอันกราเวนเบิร์ชและมันก็มีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆมาตามลำดับนะโจนส์ระบุ พวกเขายังมีการพูดคุยกับทางคริสตัลพาเลซเกี่ยวกับการคว้าตัวชิคดูคูเร่ด้วยเพราะลิเวอร์พูลยังคงต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแผงมิดฟิลด์ของพวกเขาเพิ่มเติมให้มากกว่านี้อีก ตัวของกราเวนเบิร์ชเองเปิดกว้างสำหรับการย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกเพราะเขาต้องการโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถหาได้กับต้นสังกัดปัจจุบัน นี่ถือเป็นการดำเนินการที่แข่งกับเวลาของลิเวอร์พูลพวกเขาเปิด2การเจรจาพร้อมกันทั้งนั้นได้โดยปกติแล้วเรามักจะเห็นพวกเขาจบดีลเป็นเคส by เคสแต่สำหรับตอนนี้พวกเขาต้องแข่งขันกับเวลาที่งวดเข้ามา แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ